วันนี้ครับตู้ Ayato มาแล้ว สี่สิบ โลแล้วนะครับผมน่าจะได้เห็นสีทอง สีทอง จงมาไป ทองไหมทองไหม ทองทองอย่าหลุดนะ ขอร้องอย่าหลุด อ่ะอ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาในคอนเทนต์นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้นะครับทางด้านของ CODASHOP เนี่ยมีกิจกรรมสุดพิเศษที่ให้เพื่อนๆเนี่ยไปร่วมสนุกกันนะครับ ใครที่เป็นสายแฟนอาร์ตของเกนชินเนี่ยก็สามารถเข้าไปร่วมสนุกได้ด้วยนะครับ นั่นก็คือกิจกรรมร่วมฉลองสงกรานต์จาก CODASHOP X Valorant สงกรานต์แฟนอาร์ต Contest วาดรูปแฟนอาร์ต Valorant ในธีมที่มีชื่อว่าสงกรานต์นี้พาอาเจนเที่ยวไหนดี ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับมีการแจกของรางวัลอย่างมากมายเลย โดยรายละเอียดต่างๆนะครับก็คือตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ของรางวัลนะครับสุดพิเศษเลยก็คือของรางวัลสำหรับผลงานแฟนอาร์ตครับที่หนึ่งเลยได้เงินสดไป ห้าพัน บาทและ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย วี พี ที่สองครับได้เงินสดไป สามพัน บาทและ ห้าพันห้าร้อย วี พี ที่สามครับได้เงินสด สองพัน บาทและ สามพันเก้าร้อยสามสิบ วี พี สำหรับผู้ร่วมโหวตผลงานครับก็จะได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ Valorant Point จำนวน ห้าสิบ รางวัลเลยนะครับสามารถร่วมสนุกกิจกรรมนี้ได้ที่ marketing dot codashop dot com slash สงกรานต์แฟนอาร์ต Valorant CODASHOP สองพันยี่สิบสอง อย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TONGKUNG ด้วยนะครับและวันนี้ครับตู้ Ayato มาแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าหลายคนเนี่ยต่างรอคอยตัวละครนี้กันเยอะมากนะฮะซึ่งผมเองก็เรียกว่าเออก็รอเหมือนกันนะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้คลั่งไคล้ Ayato อะไรมากขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ต้องมีใน ไอ ดี เปล่าวะเพราะว่าวันนี้นะครับผมพาโทมะนะครับแบบเป็นคนรับใช้ในบ้านคามิซาโต้เนาะและกับน้องสาวของเขานี่น้องสาวน้องสาวอายากะบอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องมาแล้วแหละต้องมาหาน้องอายากะบอกเลยนะว่าวันนี้น้องสาวจะมาหาพี่ชายพี่ชายต้องมาหาหนูนะพี่ชายแต่ก่อนอื่นเลยสูตรของผมจากครั้งที่แล้วแล้วมันก็ค่อนข้างได้ผลด้วยในเนื้อเรื่องเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ดูกันหรือเปล่าของ Ayato นะครับเขาเนี่ยพาเราอะไปกินดังโงะมิวเพราะฉะนั้นผมก็ไปซื้อดังโงะมิวมาสิครับรออะไรนี่ไง โทมะอ่ะให้โทมะกินหนึ่งกระปุกหนึ่งกระปุก <laughs> หนึ่งขวดอ่ะอายากะเอาไป ให้กินน้ำยาโชคดีด้วยน้ำยาโชคดีอ่ะให้โทมะละกันนี่อ่ะเฮ้ยจะได้ปะวะผมอะตื่นเต้นนะทุกคนผมกลัวหลุดเลทมากเลยอย่าหลุดนะเพราะว่าผมเองก็จะเอาเวนติด้วยนะครับไม่ใช่แค่ Ayato คนเดียวเนาะอย่าหลุดเลยจะได้ไม่เสียงบประมาณเยอะนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับผมดองมาประมาณสามสิบห้าโลแล้วนะครับผมซึ่งในประวัติของผมเนี่ยผมเปิดไปเยอะพอสมควรเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะหกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หกห้าสามสิบ หกหกสามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่สิบโลแล้วนะครับผมไม่มีการันตีอ่ะก็คืออีกสามสิบห้าคือประมาณเจ็ดสิบห้าโลเนาะซึ่งก็อยู่ในช่วงน่าจะได้เห็นสีทองอย่าลึกด้วยเออขออย่าลึกด้วยอย่าหลุดและอย่าลึกนะอ่ะตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับทุกคนส่วนตัวละครสี่ดาวเนี่ยคือผมอยากได้ยุนจินยุนจินผมยังไม่ ซี หก แต่ที่เหลือผม ซี หก หมดแล้วขอร้องนะต้องมานะ Ayato เอาแล้วนะสาม สอง หนึ่งสีทองจง มาไป ทองไหมทองไหม เฮ้ยทองทองเฮ้ยทองทองอย่าหลุดนะขอร้องอย่าหลุดนะเออสี่เอ็ดแล้วสี่สองเออไม่อยากดู โอ้ยตกใจสี่สามโอ้ยลุ้นนะอย่าหลุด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 นะขอร้องอย่าหลุด เออ Ayato ได้หน้าตาแปลกๆไปนะ Ayato หลุดเลททุกคนอ่าอะไรอ่ะโหเศร้าเลยอ่ะบอกว่าอย่าหลุดไงจะเอาเวนตีโอ้ย ทุกคนครับผมหลุดเลทมันออกเร็วก็จริงแต่ผมหลุดเลทแล้วผมก็ไม่ได้มีดีลุกก็จริงแต่ผมก็คือไม่ได้อยากได้เขาสักเท่าไหร่อ่ะแล้วตอนเนี้ยคือเหลืออีกยี่สิบห้าแล้วมันจะออกไหมผมน่าเศร้าใจมานี่แป๊บนึงไม่ได้เอาไม่ได้ต้องการนายมาเลยดีลุกอ่ะต่อต่อไม่มาก็ไม่เป็นไรสีทองจงมาสามสองหนึ่งมาเหอะสีทองสีทองสีทองเอือม่วง โอ้ยทุกคนเศร้าอ่ะหลุดเลทอ่ะ เออมาดีจังเลยเซียงหลิงเนี่ย เหลืออีกประมาณสิบห้าโลได้ไปต่อครับอืม ทองไหม โอ้ยทำไมไม่ทองเลยไม่อยากสุ่มแล้วเนี่ยเกลือโอ้ผมดองมาหมดกันออกเร็วก็จริงอ่ะแต่คือแบบโอ้โหแล้วเซียงหลิง อ่ะแลกไป เศร้าอ่ะทุกคนผมเศร้ามากเลยอ่ะทองไหม ม่วงด้วยยุนจินไหมโรซาเลียด้วยมาจากไหนก่อนแต่ไม่เป็นไรยังไม่ตีหกนะฮะอ่ะต่อ อืม ไปต่อ เออผมไม่คาดหวังแล้วอะ อี พี นี้ผมเกลือตามชื่อคลิปเลยเกลือชินอิมแพก ม่วงอีกแล้ว ยุนจินไหม เฮ้ยยุนจินว่ะโอเคยังดีที่ได้ยุนจินนะฮะอ่ะไปต่อครับ เฮ้ยทำไมม่วงบ่อยจังวะ ยุนจิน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  โหติงคิวมา โอเคเกลือ เออไม่อยากสุ่มเลยอ่ะทุกคนไม่มีทองแล้วอ่ะ เออ เอออีกโลนึง เออ <laughs> สองโลสุดท้ายไปสามสองหนึ่ง มาไหม ไม่มาอืม เออ <laughs> เศร้าอ่ะไม่ได้อ่ะโอ้ยเฮ้ยผมได้ดีลุกอ่ะ เศร้าอ่ะทำไมต้องมาเป็นแบบนี้อ่ะผมแลกอันนี้ไปด้วยอ่ะ ไปสุ่มตู้ถาวรไป อ่ะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปตู้ถาวรผมเท่าไหร่แล้วเนี่ยไปดูหน่อยสิโอ้โหเพิ่งแบบห้าโลอยู่เลยนะฮะไปห้าโลโลที่หก โอเคเกลือโลที่เจ็ดเกลือโลที่แปดก็เกลือโลที่เก้าเกลือและโลที่สิบ เกลือมากจริงๆครับ เข้าใจไม่ได้ Ayato อ่ะทำไมต้องมาเป็นนี้อย่างเงี้ยแบบไม่เข้าใจเลยอ่ะนายมาทำไมเดี๋ยวไม่ได้ต้องการเลยเนี่ยเข้ามาทำไมเนี่ยเข้ามาทำไม ไม่ได้ต้อนรับเลยเข้ามาทำไมเนี่ยเซ็งเลยครับทุกคนโอเคโอเควันนี้ผมก็คงต้องจบคลิปแบบเศร้าๆนี่แหละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมไปกดสุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วถ้าได้อะไรหรือว่าได้ Ayato โลที่เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมมาบอกให้ทุกคนอีกทีแล้วกันเนาะบอกผ่านคอมเมนต์นั่นแหละครับผมรอติดตามได้เลยวันนี้ผมคงจะต้องขอตัวไว้ก่อนนะครับเจอกันใหม่ในการสุ่มกาชาของตู้เวนตินะครับครั้งต่อไปเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย